พรรคประชาชนแม่งลักหลับพวกเราคนไทยซะแล้ว ไอ้ห่าอุตส่าห์ไว้ใจ แต่สุดท้ายพวกมันก็แอบย่องมาออกพรบนิรโทษกรรมป่าไม้ นั่นก็แปลว่าคนที่รุกป่าในประเทศไทยทั้งหลายจะได้รับการอภัยโทษหมด อย่าลืมนะว่าเขามีสสมากกว่าใครๆในสภาเพราะฉะนั้นเขาจะออกกฎหมายอะไรก็ได้สุดท้ายเป็นไงพอพวกเราคนไทยให้ความสนใจกับปัญหาเฉพาะหน้าปรากฏว่าพรรคประชาชนย่องเข้าไปในสภาแล้วก็พากันออกกฎหมายนิรโทษกรรมป่าไม้ นี่จะทำให้คนรุกป่าทุกคนปลอดภัยรวมทั้งท่านนายทุนใหญ่ที่ถือหางพรรคก้าวไกลพรรคประชาชน ทุกคนก็จะรอดหมด มันน่าเจ็บใจ พวกเราคนไทยอุตส่าห์ไว้ใจอุตส่าห์เชื่อมั่นว่าเป็นพรรคของคนรุ่นใหม่คนมีอุดมการณ์ต้องการสร้างความเปลี่ยนแปลงของประเทศไทย สุดท้ายแล้วไม่ใช่ สุดท้ายพวกคุณมันก็เหมือนนักการเมืองสัวๆทั่วไป มาหลอกล้างสมองคนไทยเพื่อจะพากันได้อำนาจรัฐไป สุดท้ายก็ใช้อำนาจที่คนไทยมอบให้ ไปรับใช้นายทุน ถุย